สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะ ต้องยอมรับเลยค่ะ ว่าสำหรับยุคนี้แล้ว การมีความสุข มีสุขภาพจิตที่ดี ค่อนข้างเป็นเรื่องที่คนในสังคมให้ความสำคัญมากขึ้น แต่ทว่าการใช้ชีวิตของคนเรานั้น ก็มีเรื่องที่บั่นทอนจิตใจ ชวนให้เสียสุขภาพจิตอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ถึงจะมีความทุกข์มากแค่ไหน เราก็สามารถสร้างความสุขง่ายๆด้วยตัวเอง เรามาดูข้อที่1ค่ะ สำนึกบุญคุณคน การสำนึกบุญคุณคนนั้นก็คือการระลึกถึงอยู่เสมอว่า ใครบ้างที่ดีกับเรา ทำให้เราได้เห็นว่าเรายังมีคนที่เรารักและหวังดีกับเราอยู่ ทำให้เราไม่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า อีกประการหนึ่งคือมันสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และยังสร้างเสน่ห์จากการที่เราดูเป็นคนนอบน้อม รู้คนคนอีกด้วย นอกจากนี้การสำนึกในบุญคุณของคนนั้น ยังจะทำให้เราถ่อมตัว ลดการเปรียบเทียบกับคนอื่น และช่วยบรรเทาอารมณ์ขุ่นมัวต่างๆ เช่น ความโกรธ ความอิจฉาริษยาได้ด้วยค่ะ ข้อที่2 เลือกคบเพื่อนที่ดี ตามสุภาษิตที่ว่า คบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล เมื่อเราคบแต่คนดีๆ คนดีๆเหล่านั้นก็จะพาให้เราได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และทำให้ชีวิตเราได้รับพลังบวกมากขึ้น และทำให้เรามีความสุขมากขึ้น มาดูข้อที่3ค่ะ เห็นอกเห็นใจคนอื่น การเห็นอกเห็นใจผู้อื่นที่นี้หมายถึง การเข้าใจในความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น เข้าใจอีกฝ่ายให้เสมือนว่าตัวเราเองอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขา นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงถึงการมีน้ำใจ การเป็นผู้ให้ และนอกจากนี้ การลองเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ยังทำให้เราเข้าใจถึงความเป็นไปของความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์อีกด้วยค่ะ เรามาดูข้อที่4ค่ะ หมั่นเรียนรู้ การหมั่นเรียนรู้ทำให้เราได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆอีกมากมาย และทำให้ชีวิตเรามีสีสัน ไม่น่าเบื่อ ซึ่งเรื่องราวที่เราเรียนรู้นั้นบางทีมันอาจจะมีเรื่องสนุกๆรอเราก็เป็นได้ นอกจากนี้ยังมีผลการทดลองจากนักจิตวิทยาชาวอังกฤษที่ทดลองโดยการแบ่งกลุ่มตัวอย่างออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มที่ไม่ได้มีความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งใหม่ และกลุ่มที่มีความสนใจอยากรู้อยากเห็นในสิ่งใหม่ๆ และให้ทั้งสองกลุ่มสังเกตชีวิตของตัวเองเป็นเวลา 20 วัน ผลปรากฏออกมาว่า กลุ่มที่มีความสนใจอยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆ อยู่เป็นประจำ จะมีความพึงพอใจในชีวิตตัวเองมากกว่า และนั่นก็นำพามาซึ่งความสุขอีกด้วย เอามาดูข้อที่ 5 นะคะ เป็นคนแก้ปัญหาได้ ปัญหานั้นเป็นเรื่องที่คนทุกคนต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว แต่บางคนเวลาที่เจอกับปัญหา ก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองต้องพบกับปัญหานั้นๆ เพราะกลัวว่าตัวเองจะได้รับผลกระทบจากปัญหานั้นๆ ในทางตรงกันข้าม บางคนเวลาที่พบเจอกับปัญหาก็จะเข้าใจได้ดีว่า ปัญหามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ต้องแก้ไขปัญหา และก้าวข้ามมันไปให้ได้ แล้วก็เลือกที่จะแก้ปัญหานั้นๆ อย่างไม่เกรงกลัวใดๆ ดังนั้น หากอยากเป็นคนที่มีความสุข ก็น่าจะลองมองว่าปัญหานั้นเป็นเรื่องธรรมดา และเราสามารถแก้ไขปัญหานั้นๆได้ เรามาดูข้อที่ 6 ค่ะ เลือกทำในสิ่งที่รัก ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่เรารักแล้ว แน่นอนว่าสิ่งนั้นจะทำให้เรามีความสุขในการทำมันแน่ๆ เพราะเรารักมัน โดยการเลือกทำในสิ่งที่รักนั้น นอกจากจะทำให้เรามีความสุขแล้ว ยังทำให้เรามีแรงผลักดันในการกระทำสิ่งนั้นๆ ได้สำเร็จ มีพลังที่จะพัฒนาในสิ่งที่ทำ และทักษะเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกด้วย มาดูข้อที่ 7 ค่ะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน ไม่ยึดติดกับอดีต เพราะการยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาแล้วนั้น จะทำให้เรายิ่งโหยหาอดีต และเริ่มมองเหตุการณ์ปัจจุบันในแง่ลบ เกิดความไม่พึงพอใจในชีวิตของตัวเองที่กำลังเป็นอยู่ และทำให้ไม่มีความสุขขึ้นมาได้ ดังนั้นแล้วควรรู้อยู่เสมอว่า อดีตมันผ่านมาแล้ว มันย้อนกลับไปไม่ได้ สิ่งเดียวที่สามารถทำให้ได้คืออยู่กับปัจจุบัน และทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตจะได้พบเจอสิ่งดีๆ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้ควรกังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นมากเกินไปซะจนไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ข้อที่ 8 ค่ะ มีสติ สตินั้นเป็นอะไรที่มีอานุภาพมากจริงๆ โดยสตินั้นจะเป็นตัวนำพาให้ชีวิตเราได้พบเจอกับสิ่งที่ถูกที่ควร ทำให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่าน และทำให้เราไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์จนมากเกินไป และนอกจากนี้ การมีสติยังทำให้จิตนิ่ง ไม่ฟุ้งซ่าน และยอมรับความเป็นไปของจิตใจได้ดีขึ้นด้วย ดูข้อที่ 9 นะคะ อย่ายอมแพ้ การไม่ยอมแพ้มันก็คือการเชื่อมั่นในตัวเอง และเห็นคุณค่าในตัวเอง และเมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราก็จะเห็นได้ว่า เรามีความอดทนและเข้มแข็งมากกว่าที่เราคิด และสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่าง โดยไม่นึกว่านั่นเป็นเรื่องที่ใหญ่โตเกินไป จนต้องกังวล นอกจากนี้แล้วการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวนี้ยังจะให้เราได้เห็นถึงความสามารถของตัวเอง และมีความพึงพอใจในตัวเอง จนเป็นเหตุให้เกิดความสุขขึ้นตามมาอีกด้วย มาดูข้อที่ 10 ค่ะ ทำดีที่สุดแล้ว อย่ายึดติด มันเป็นเรื่องที่ดีแล้วในการพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ออกมาเป็นอย่างที่หวังไว้ก็ตาม แต่เชื่อได้อย่างหนึ่งว่าไม่มีใครเยาะเย้ยคนได้พยายามอย่างสุดความสามารถหรอก แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลย ที่หากสุดท้ายจะผิดหวัง เพราะอย่างน้อยการได้ลองลงมือทำยังดีกว่าไม่ยอมลงมือทำอะไรเลย เพราะมัวแต่กลัวความผิดหวัง อย่ายึดติดกับความผิดหวังให้มากนัก หากล้มเหลวก็แค่เริ่มต้นใหม่ เรามาดูข้อที่ 11 ค่ะ ดูแลตัวเองสม่ำเสมอ การดูแลตัวเองทั้งทางด้านสุขภาพ และรูปลักษณ์ภายนอกนั้น ก็มีส่วนเป็นอย่างมากเช่นกันสำหรับความสุข เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่อยากให้ตัวเองดูดี และมีสุขภาพดีกันทั้งนั้น และเมื่อเห็นตัวเองมีรูปลักษณ์ที่ดีพร้อมๆกับสุขภาพที่ดี ก็เป็นธรรมดาที่จะมีความสุขกับรูปร่างหน้าตาของตัวเอง และเกิดความพึงพอใจในตัวเองอีกด้วย ดังนั้นแล้วจึงควรหาเวลาออกกำลังกายทานอาหารดีๆ และเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเองใช้บ้าง มาดูข้อที่ 12 ค่ะ มองโลกในแง่ดี การมองโลกในแง่ดีก็คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราเป็นคนมีความสุข แต่การมองโลกในแง่ดีนั้น ทีนี้ไม่ได้หมายถึงการเป็นคนที่มีแต่ความสุข หรือมองว่าทุกอย่างรอบตัวดูสวยงามอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นคนที่เข้าใจได้ว่าชีวิตมีทั้งความสุขและความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา และสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้นั่นเอง ที่ 13 ค่ะ รักษาสัญญา การรักษาสัญญาถือเป็นการให้เกียรติของตัวเอง และเป็นการรักษาสัมพันธภาพที่ดีระหว่างตัวเรากับบุคคลที่เรารักษาสัญญาด้วย แต่การสัญญานั้นไม่ได้มีแต่การสัญญาที่ให้ไว้กับผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการรักษาสัญญากับตัวเองด้วย อย่างไรก็ตาม การตั้งคำมั่นสัญญากับตัวเองช่วยเพิ่มศักยภาพและความมั่นใจในตัวเองได้อีกด้วย ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ